สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี 2563 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 ข้อที่ 15 นะครับ เครดิตโจทย์จากFacebook GTR Math หรือของอาจารย์รังสรรค์ทองสุขนอกนะครับ ข้อที่ 15 ครับ พิจารณาลูกเต๋าลูกหนึ่ง ซึ่งมีโอกาสในการออกแต้มเป็นเลขคู่เป็น 2 เท่าของแต้มเลขคี่ สมมุติโยนลูกเต๋า3ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่ค่ามัธยฐานของแต้มจากการโยนลูกเต๋านี้ 3 ครั้งเท่ากับ 6 โอเคครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะครับ อันดับแรกโจทย์บอกว่า ลูกเต๋าลูกหนึ่งเนี่ยโอกาสในการออกแต้มเป็นเลขคู่เนี่ยเป็น 2 เท่าของแต้มเลขคี่นะครับ ก็เป็นลูกเต๋าขี้โกงอันหนึงเนาะที่จะเหมือนอารมณ์แบบถ่วงน้ำหนักให้โอกาสเกิดออกเลขแต้มคู่เนี่ยเป็น 2 เท่าของแต้มเลขคี่นะครับ สมมุติผมพูดถึงกรณีทั่วๆไปนะครับที่เป็นลูกเต๋าที่ เท่าเทียมกันนะครับ ไม่ว่าจะออกแต้มไหนก็ตามก็คือ จะได้ว่าคือมันมีเลขทั้งหมด 6 ตัวเนาะของลูกเต๋าก็จะเป็น1 3 5 ของเลขคี่เนาะ2 4 6 ของเลขคู่ครับ โอกาสในการออกก็จะเป็น1ใน2เนาะในการออกเลขคี่1ใน2เลขคู่ก็จะเป็น1ใน2นะครับ แต่เนื่องจากว่าโจทย์บอกว่าโอกาสในการออกแต้มเนี่ยเป็นเลขคู่เป็น2เท่าของแต้มเลขคี่นะครับ ดังนั้นเมื่อนำโอกาสมารวมกันทั้งหมดในการเกิด การโยนลูกเต๋าหนึ่งรอบเนี่ยโอกาสรวมกันก็คือควรจะรวมกันเป็น1นะครับ ดังนั้นก็คืออาจจะสรุปได้เขียนเป็นแบบนี้นะครับ สมมติ โอกาส ในการออกแต้มเลขคี่ สมมติว่าเป็น x นะครับ โอกาสเป็น x จะได้ว่าโอกาสในการออกแต้มเลขคู่เนี่ย เป็น2เท่าของเลขคี่ใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็น 2x นั่นเอง จากข้อมูลที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยที่ยกตัวอย่างเนี่ย ก็คือจะได้ว่าเมื่อนำโอกาสของการ เป็นแต้มเลขคู่มารวมกับเลขคี่แล้วครับ ผลรวมทั้งหมดก็คือควรจะเป็น 1 ก็คือเป็นโอกาสทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตั้งสมการได้ว่า x บวก 2x มีค่าเท่ากับ 1 ก็คือเป็นโอกาสทั้งหมดนะครับ ดังนั้น 3x มีค่าเท่ากับ 1 x เท่ากับ1ส่วน3นะครับ ดังนั้นโอกาสในการออกแต้มเลขคี่เนี่ยก็คือจะเป็น1ส่วน3ส่วนโอกาสในการออกแต้มเลขคู่ก็จะเป็น2ส่วน3นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นลูกเต๋าถ่วงน้ำหนักนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการเนาะ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ สมมติโยนลูกเต๋าทั้ง3ครั้งนะครับ ให้หาความน่าจะเป็นที่ค่ามัธยฐานของแต้มจากการโยนลูกเต๋า3ครั้งเท่ากับ6อันนี้ผมเก็บแยกไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าโจทย์บอกว่า ความน่าจะเป็นที่ค่ามัธยฐานของแต้มจากการโยนลูกเต๋า3ครั้งเป็น6นะครับแสดงว่าเราสามารถเขียนเป็นยังไงได้บ้างก็คือ การโยนทั้ง3ครั้งเนี่ยครับ ไม่ว่าเราจะโยนเองก็ตามก็คือสุดท้ายแล้วมันก็จะเกิดการเรียงสับเปลี่ยนในนั้นด้วยหมายถึงว่าอย่างเช่น มีของวัตถุ ในการวางแต่ละครั้งเนาะ ค่ามาตรฐานของการโยนทั้ง3ครั้งก็คือเป็น6แสดงว่าค่ากลางเนี่ยเป็น6นะครับ และด้วยความที่ค่ามาตรฐานเนี่ยเป็น6แต่แต้มสูงสุดของลูกเต๋ามันก็คือเป็น6แสดงว่าค่ามากสุดของลูกเต๋ายังไงก็คือเป็น6แน่นอนนะครับ ทีนี้ครับเราก็ มาแจกแจงกรณีตอนหลังเนาะว่ามีโอกาสเกิดขึ้นแบบไหนได้บ้างนะครับก็ผมจะแจกแจงเป็น3กรณีย่อยนะครับ ก็คือตำแหน่งแรกนะครับ เป็นได้3แบบ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปด้วยนะครับ1ง่ายสุดเลยก็คือตำแหน่งแรกเป็น6นะครับ สมมติว่าตำแหน่งแรกเป็น6ทีนี้ครับตำแหน่งแรกเป็น6เนาะซึ่ง โอกาสในการเกิดเลขคู่เนี่ยก็คือเป็น2ใน3นะครับอย่างที่พูดเมื่อกี้ซึ่ง6เนี่ยเป็นเลขคู่ครับซึ่งการที่สมมติว่าตรงนี้เป็น6ไม่ว่าโยนลูกเต๋ายังไงก็ตามการเรียงสับเปลี่ยนไม่ว่าจะเรียงสับเปลี่ยนยังไงเนี่ยมันก็คือถือว่าเป็นกรณีเดียวกัน ถ้าสมมติว่า6สลับกับ6นี้มันก็คือนับว่าเป็น6เหมือนกันนะครับดังนั้นการโยนแต่ละครั้งเนี่ยก็คือไม่ได้ส่งผลซึ่งกันและกันเนาะ ดังนั้นก็คือจะไม่คิดกรณีเรียงสับเปลี่ยนนะครับก็คิดถึงแค่ความน่าจะเป็นในการเกิดเลข6ทั้ง3ครั้งอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นโอกาสในการเกิด เลข6ทั้ง3ตำแหน่งเนี่ย ก็คือจะเป็น2ใน3คูณ1ใน3เนาะ เพราะว่าเฉพาะในเลขคู่อย่างเดียวเนี่ยโอกาสในการเกิด เลข6เนี่ยก็คือจะเป็น1ใน3คูณ2ใน3ครับจากการที่ โอกาสในการเกิดเลขคู่เนี่ยมันมีทั้งหมด3ตัวเนาะคือ2 4 6โอกาสในการเกิดเลข6ก็คือเป็น1ใน3ของทั้งหมด ซึ่งเฉพาะโอกาสในการเกิดเลขคู่ก็คือเป็น2ใน3นะครับ ดังนั้นโอกาสในการเกิดเลข6ในแต่ละตำแหน่งก็คือจะเป็น1ใน3คูณ2ใน3นะครับ ดังนั้นโอกาสในการเกิดเลข6ในทุกๆตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็น1ใน3คูณ2ใน3ทั้งหมดยกกำลัง3ก็คือคูณกันทั้งหมด3ครั้งเนาะ เอาใหม่นะครับพูดอีกรอบนึงในแต่ละตำแหน่งของเลข6โอกาสในการเกิดเลข6ก็คือเป็น1ใน3นะครับของ2ใน3ซึ่ง2ใน3เป็นโอกาสในการเกิดเลขคู่ซึ่งเลข6เป็นเลขคู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเฉพาะ กรณีแรกกรณีนี้เนี่ยนะครับก็จะ สามารถคิดได้ทั้งหมด ตรงนี้เป็น2ส่วน9เนาะ2กำลัง3ส่วน9กำลัง3ก็จะกลายเป็น2กำลัง3ส่วน9กำลัง3เป็น8หาร729นั่นเอง กรณีแรกจบแล้วนะครับ ต่อมา กรณีที่2ครับ ตำแหน่งแรกเป็นเลขคู่ ถามว่าเป็นอะไรได้บ้างครับ ก็คือจะมี 2 กับ 4 เนาะ ที่เป็นไปได้นะครับ ก็จะเป็น 2 6 6 ซึ่งต่อมามันก็จะ ในการโยนเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะเกิดการเรียงสับเปลี่ยนได้หมายถึงว่าอย่างเช่น กรณีที่เราโยนในการโยนครั้งแรกนั้น ครั้งแรกเราอาจจะได้ 6 ครั้งต่อมาได้ 2 ครั้งต่อมาได้ 6 ก็ได้ สุดท้ายมันก็จะเกิดการเรียงสับเปลี่ยนเพื่อให้6ในตรงกลางเนี่ยเพื่อให้กลายเป็นค่ามาตรฐานที่โจทย์ที่ต้องการนะครับ หรืออาจจะเป็น6 6 2 แบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน หรือ ตำแหน่งแรกก็จะเป็นเลข 4 ก็ได้นะครับ โอเคครับ ดังนั้นเฉพาะวิธีในการเรียงสับเปลี่ยน วิธีการเรียงสับเปลี่ยนตำแหน่ง ก็จะกลายเป็น มีของทั้งหมด3ชิ้นเนาะมีซ้ำไปแล้ว2ชิ้นก็จะเป็น3 factorial หารกรณีที่ซ้ำไป2ชิ้นก็คือ6กับ6นะครับก็จะกลายเป็น3 factorial หารกับ2 factorial ที่เกิดการสับเปลี่ยนนะครับ ทีนี้เนื่องจากตำแหน่งแรกเนี่ย ที่มันสามารถเรียงสับเปลี่ยนได้เนี่ยมันสามารถวางได้2แบบก็คือเป็นไม่2ก็4นะครับ ดังนั้นวิธีการเรียงสับเปลี่ยนที่รวมทั้งกรณีที่2กับ4ไปด้วยเนี่ยนะครับก็คือเป็นคูณ2ไปด้วยนะครับอันนี้ก็หมายถึงว่า2กับ4ที่มันสามารถลงได้นะครับ แล้วก็อันนี้หมายถึงว่า3 factorial กับ2 factorial ก็คือเรียงสับเปลี่ยน วัตถุ3ชิ้น ซ้ำ2ชิ้น นะครับ ก็คือเป็นซ้ำ6กับ6นั่นเอง คราวนี้โอกาสในการเกิดเลขคู่ที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือ1ใน3คูณ2ใน3นั่นเองนะครับโอกาสในการเกิดเลขคู่แต่ละอันเพราะว่าโอกาสในการเกิดเลขคู่1อันคือ1ใน3คูณ2ใน3นะครับ ดังนั้นโอกาสในการเกิดเลขเนี่ย โอกาสในกรณีนี้คือ ก็จะเป็น3 factorial หาร2 factorial คูณ2ตรงนี้เนาะ แล้วก็คูณโอกาสในการเกิดเลขคู่ก็จะเป็น1ใน3คูณ2ส่วน3ทั้งหมด ยกกำลัง3นั่นเอง นะครับเพราะว่าแต่ละตำแหน่งเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะก็ค่อยๆจัดรูปไปนะครับ ตรงนี้ตัดกันไปครับ2 fac ตัดกับ2 fac ไอ้2ตัดกับ2 fac ได้นะครับ ตัวหน้าเนี่ยก็จะเหลือเป็นเลข6นะครับ3 fac เป็นเลข6เนาะส่วนตัวนี้ก็คือมีค่าเท่ากับด้านบนเลยคือ8ส่วน729นะครับก็จะกลายเป็น6คูณ8ส่วน729นะครับซึ่งความจริง6มันสามารถตัดกับตัดทอนกับ729ได้เนาะแต่ว่าผมยังไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลานำมาบวกโอกาสทั้งหมดเนี่ย ก็จะต้องมีส่วนเป็น729อยู่ดีเนื่องจากครนก็คือเป็น729นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ดังนั้นโอกาสของกรณีที่2นี้ก็จะได้เป็น6คูณ8ส่วน729ก็คือเป็น 48 หาร 729 นั่นเอง ต่อไปครับ กรณีที่ตำแหน่งแรกเป็นเลขคี่นะครับ คือกรณีที่ 3 นั่นเอง นั่นก็คือจะมีที่สอดคล้องเนาะก็คือจะเป็น 1 3 หรือ 5 นั่นเองนะครับ ดังนั้นวิธีการวางเนี่ยตำแหน่งแรกที่เป็นไปได้ก็จะเป็น ไม่ 1 ก็ 3 ก็ 5 เนาะก็คือเว้นไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปตำแหน่งต่อไปคือจะเป็นเลข 6 กับ 6 นั่นเอง นะครับก็ซึ่งอันนี้มันก็สามารถเรียงสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้เนาะอาจจะเป็นแบบ 1 6 6 6 1 6 หรือเลขนี้อาจจะเป็นเลข 1 เป็นเลข 3 ก็ได้นะครับเนาะดังนั้นวิธีเฉพาะเรียงสับเปลี่ยนอย่างเดียวเนี่ยก็จะกลายเป็น เท่ากับ เรียงสับเปลี่ยนที่ว่าก็คือเป็นการโยนลูกเต๋าเนาะว่าแต่ละครั้งอาจจะ มีการสับเปลี่ยนกันได้นะครับ เพื่อให้สุดท้ายมันก็จะได้เป็นค่ามาตรฐานตรงกลางเป็น 6 นะครับ วิธีเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยก็คือจะได้เท่ากับ3 factorial หาร2 factorial นั่นเองก็คือเป็นของไม่ซ้ำ เป็นของทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับซ้ำไป 2 ชิ้นเนาะ เหมือนเมื่อกี้เลยที่เป็นกรณีนี้นะครับก็คือ3 ชิ้น3 2 ชิ้นก็คือ 6 กับ 6 นะครับ คราวนี้ตำแหน่งนี้ เราสามารถวางได้ทั้งหมด 3 แบบก็คือเป็น 1 3 5 นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถเขียนได้อยู่ทั้งหมดคูณอีก 3 วิธีก็คือ 1 3 5 นั่นเอง ส่วนนี้ก็คือเป็นการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ โอเค จากนั้นโอกาสในการเกิด ดังนั้นโอกาสในการเกิดก็คือ ผมนำไอเรียงสับเปลี่ยนนี้มาใส่ก่อนนะครับ จะกลายเป็น3 fac หาร2 fac แล้วก็คูณกับ3เนาะ แล้วก็คูณกับโอกาส ซึ่งโอกาสในการเกิดเลขคี่ ในทั้งหมดเนี่ยคือ1ใน3เนาะ ดังนั้นมันมีทั้งหมด 3 ตัว โอกาสในการเกิดเลขคี่ในแต่ละอันก็จะเป็น1ใน3ของทั้งหมดของเลขคี่นะครับ ก็จะกลายเป็น1ใน3คูณ1ใน3นะครับ ส่วนเฉพาะเลขคู่เนี่ยก็คือจะเป็น2ส่วน3คูณ1ส่วน3นั่นเอง เพราะว่า 6 กับ 6 เป็นเลขคู่เนาะ ก็จะเป็น2ส่วน3คูณ1ส่วน3คูณ2ครั้งเนาะ เพราะว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้น2ครั้งนะครับ ก็โอกาสในการเกิดเลข 6 แต่ละตัวก็คือเป็นอันนี้2ส่วน3คูณ1ใน3มันมี 2 ตัวก็จะกลายเป็น2ส่วน3คูณ1ใน3 2รอบเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนโอกาสในการเกิดเลขคี่ก็คือ1ใน3ของเลขคี่ทั้งหมดก็คือ1ใน3ของ1ใน3นั่นเอง นะครับ โอเค คิดเลขออกมาต่ออีกนี้นะครับ ก็เท่ากับ ตัวนี้ด้านบนนะครับ จะกลายเป็น6คูณ3ได้18 18หาร2ได้9นะครับ จะกลายเป็น9คูณกับ ตัวนี้กลายเป็น1ส่วน9ครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น4ส่วน9ก็จะกลายเป็น ขออภัยครับ ต้องกลายเป็น4ส่วน81เนาะคิดค่อยๆคิดออกมาดีกว่า เดี๋ยวคิดเลขผิด9คูณ1ส่วน9คูณกับ ตรงนี้เป็น2ส่วน9เนาะ ก็จะกลายเป็น4ส่วน81คูณ4ส่วน81ก็จะมีค่าเท่ากับ36หารด้วย719นั่นเอง นะครับ ดังนั้นโอกาสทั้งหมดณตอนนี้เนี่ย ก็คือ8ส่วน729บวก48ส่วน729บวก36ส่วน729นะครับโอกาสทั้งหมด ที่โจทย์ต้องการ คือ8ส่วน729บวกกับ48ส่วน729แล้วก็บวกกับ36ส่วน729รวมกันทั้งหมดก็จะกลายเป็น8บวก48เป็น56ครับ56บวก36เป็น92นะครับก็คือจะเป็น92หารด้วย729นั่นเอง โอเคครับ ดังนั้นคำตอบก็คือจะเป็น92ต่อ729นั่นเองนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ